สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ได้เวลาเดินทางนะครับ อีหล่าลงฉากมาแล้ว ก็จะเดินทางไปอำเภออย่างก็เฝ้าไร่นะครับอำเภอเฝ้าไร่ฮะ
เฝ้าไร่
เฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายไปวะ <laughs> ขอบคุณหมกหน่อไม้อร่อยอร่อยนะครับมื้อนี้
ไปมาใกล้ๆก่อนจะเฮ็ดแล้วไม่ไปสู้กิน
ครับแม่แก้วตาและทีมงานนะครับ พี่น้องบ้านแทนนะครับ พี่น้องภูเขียว
ไปจ้ะ
นะครับ
ใส่ ตัวเปียก
บอกยายเสียซุปอ่ะ
เตรียมตัวเดินทางกันแล้วครับ
บ้านนี่ก็เราอะไรกับเขาสู้กินน่ะ
ถามว่าใส่อีกหน่อยนึงครับ
ถามว่าเดียว
โอ้ทางนี้ย่างอีหยังเนาะเนี่ยย่างมาเบิ่งจังหวัดก่อนเฮ็ดดีแท้ทำอะไรกันโอ้ยแน่นอนทว่า อากาศหนาวๆย่างปลาหลังห้านสุดยอดเลยนะครับโอ้ยกราบขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงมื้อนี้เต็มสังกะสีอาญาเลยครับบ้านแทนบ่ผิดหวังนะครับเอาอันนี้มันหลงมาจากไหนเนี่ยตีนไก่เนี่ย
ได้มาหันข้างหลังตัวหนึ่ง
เอ๊ะ ว่าเอาแต่ตีนมันมาโตมากิน
เสื้อมาโลนึง
เออเจ๊
ว่าตีนไก่เฮียนี่
หา
ไก่เฮียเนาะ
บอลาบ้าบ้ามาแท้
<laughs> ได้มาคู่เดียวนี่มั้ยแม่
เอาพ่อเต้นอยู่ได้หนีเนาะได้ยินผู้ใดว่าไฟใหม่ไฟใหม่หนูแล้วว่าบอกว่าสนุยานหนูเตือนแหม่หนูเคยแบบอยู่หออย่างงี้หนูเคยไฟใหม่หออยู่บนสารคามหนูก็เลยเตือนหนูแล้วไม่ยังไปถึงดักไฟทวนๆอยู่
บ่ เออ <laughs> เดินทางไกลพอสมควรครับมื้อนี้เกือบ300 กิโลนะครับกำลังใจทีมงานนะครับวันนี้ก็เดินไปดูภารกิจนะครับวงสองนะครับคอนวอยมาสมัครใหม่หลายครับไปเบิ้งความเรียบร้อยนะครับไปบอกสั่งการสั่งงานเพิ่นนะครับเอาวงหนึ่งเป็นต้นแบบกับมื้อนี้กับงานก็ออกมาดีครับกว่าที่เป็นรูปเป็นร่างโอ้ยพี่น้องยากหน้ายากหลังนะครับมื้อนี้ก็มาใหม่5-6 คนนะครับ
เชื่อว่า3 ปีก็ไม่ได้กอดเจ้าอยู่แค่เท่าเดียว เมื่อรู้มาใกล้กันจังบอกจะกินยังอ่ะ
ครับแม่ขอบคุณหลายๆ
เรียกไปสู้
จักลาบเท้าจักอัน หมกหน่อไม้เราเฮ็ดมีแต่แนวแซ่บๆครับ
เที่ยว
รถไฟจอดใส่ซั่นน่ะ
ไม่เจออยู่เด็ด
เอ็ด
ทางเขามันบ่
ฮะ มาเกษตรวันที่28เกษตร อันจุดนั้นมาเกษตรเขาขนมเส้นน้ำยาปลาเนาะไปสู้กินไหมเนาะ
อะไรนะแม่
มาเกษตรปีกายนี่เงินเดียวน้ำนมกินน้ำยาไปสู้กินไหม
น้ำยาปลา
อ๋อครับ
เอาขนมเส้นแซ่บๆว่าขนมเส้นนี่ขนมเส้น
เอากับจุดนั้นเดี๋ยวไปกันเจ๊ก็เอิ้นเราเนาะก่อนหมู่น่ะ
ขนมเส้น เนี่ยผู้เฮ็ดขนมเส้นเนี่ย
จะไปเกษตรจุดนั้นนะเดี๋ยวไปสู้กินน่ะ
ว่าหนาว ว่าหนาวขนมเส้นนะเจ๊
จ้า
ผมคือยาวแท้
อาจจะไม่ได้ไปนำ
อันนี้ใช่ไปตลาดโดยเฉพาะเลยนี่เนี่ย
เบ้ย
ป้าผมไม่ยาวแท้
ผมสวย
เอาตรงนี้เลยบ่
มื้อนี้ก็สิใส่ผมปลอมมื้ออื่นมาเด็กค่ะ
<laughs> เอ้ยลิงกัง
พ่อถ้าเราจะสวยเราต้อง
เจอกันเลย ตลาด มื้อเช้า ไปฮอดแจ้งพอดี
เอาบ่ได้ไปตลาด
เอาก็มันก็แจ้งตลาดเปิดพอดีไหม
เจ้าแม่น้ำท่วม
ฮะ
เจ้าแม่ยังก็ที่ว่าเพิ่นหูดน้ำออกจากหนอง
แม่ธรณีมวยผมเจ้าแม่จังได๋เดี๋ยวนี้
แม่
<laughs>
เอ้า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 
แม่ธรณี
ไป
ไป
แน่นอน
คุณนี้เพิ่นเผาปลาเผาอยู่
เพิ่นพากันปลาเผาปลา ไป เอาพี่หมอนเดิน กิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้ว
อ๊อฟ ไปแล้วนะ ยังไม่ได้ใช่ไหม เอาไปแล้วเด้อ
พรุ่งนี้พี่ออฟไปบวงสรวงเหรอ
พรุ่งนี้พี่ออฟไปบวงสรวง เดี๋ยวหนูจะไปอันนี้ไป
นี่ผ่านกอง มีบทบ่ให้ไอ้มีโอกาสได้เล่า
<laughs> ครับ น่ารักมากพระเอกออฟสุรพล เพชรบ้านแพง พระเอกออฟยังเกาะเพราะเราหลอดว่า เออออฟสุรศักดิ์
มือนั้นให้ร้องคู่กันคู่นี้รุ่นจะเที่ยวหยอด
กับนัทสุรพลติ
แมนจ้ะ
ตามไปนะบ่าวเอก
แม่แก้มว่าแม่พี่ตันได้นี่ แม่แก้มอยู่ทั้งฉากจ้า
ไม่แก้มอยู่ทั้งฉาก
เอาแม่แก้มคือกลายเป็นตัน
เดินทางปลอดภัยจ้า
ตามไปนะครู
ตามกันไปต้อยต้อยนี่แหละนี่แหละ
โอ้ยหมอกยังไงมาแห้งที่ไหนฮะ
ฝนพ่อ
โอ้โห
ฝนตก
ตีว่าหมอก
มาเป็นรถขึ้นเจ็ดเงินเจ็ดท้อง
ทิ้งไปเถอะทิ้งไปเถอะ เดี๋ยวพักกลับแล้ว ยังก็โมโห
หอนเรื่อยดูแล
แม่
แม่หนูนึกว่าแม่เสียวตะกร้าให้
เอาช่วงคนบ้านก็ได้ขึ้นรถเอาใส่ต้นไม้ขึ้นรถ
เออแจ้งนะโอ้ยมืดหมดว่าหัน เออคือสวยแท้ สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบ
โอ้ย บีได้บีเขาบ่เนาะพี่บอลอ่ะ
<laughs> ขอเขียนเลย
ปีได้บ่เนาะ
เอารถยัง
รถไฟฟ้าจะหน่อย
เอา
รถดำ
ขออนุญาตเดินทางเอา
แม่ครับแล้วที่อยู่ข้างหลัง
บ่
คุณตำรวจ
ยิงล็อกรถ
ไปเลย
รถไทยนี่
ไปเลย ว้าย มันสิไหล
เอาไปตั้งซื้อพาไปหมอลำเนี่ย
แม่น บอบ ไปซื้อของก็แก๊กๆอยู่บ้านไหม
นั่งนี่ ยิงนั่งนี่
แท็กซี่ล่ะพี่มอนซื้อ
ไปหอดกระดำมึงเลย
ไม่ขี่แล้วสิขี่ตำรถเพิ่นซะล่ะ
ก็ดีแถบนน
<laughs> ยังมา
ขับมอเตอร์ไซค์มาเป็นหรอก บ่แพงได้แม่หน่อย
โอ้ยขับบ่เป็นกับบ่ล่มเนี่ย
แค่บาท
ว่าบ่เราไปแม่เขา บ่เขาโค้งมันก็ล้มคือเก่า
มีหลังคาพร้อมมีบ่อนั่ง
บ่ล่ม
45,000เขาโค้งที่ล้มเอียง
เอาคือบ่แพง
45,000หรือ65,000นี่ล่ะบ่ไกลนี่
วิมันตาหักดี มันเติมน้ำมันบ่นี่
รถไฟฟ้าแต่อีเติมน้ำมันเนาะ
ไฟฟ้าจ้ะ
รถไฟฟ้าหรือน้ำมันอ่ะ
ไฟฟ้า
อ้าวไม่น้อยสนใจแล้วบัดเนี่ย
อันนี้บ่เหยียบของ
แม่มันเป็นแบบเหยียบแบบเร่งเหรอมีเบรกมืออยู่แถวนี้ไหม
เบรกมืออยู่นี่
บ่เบรกมือเบรกล็อก
มีเบรกล็อก
เจดี
ไปส่งยิงไปลำ
<laughs>
โอ้ยมี
ซื้อรถไฟฟ้าแข่งกับเบ้าอีกดิ
มีรถจิ๊บกับโบดแล้วรถจิ๊บ
เออ
ที่หนึ่งแล้ว
เอารถบ่มีทะเบียน
บ่มีรถไฟฟ้าบ่มีทะเบียน
สู่รถจิ๊บทหารพ่ออีกไว้ดอก <laughs> เอาขออนุญาตเดินทางแล้วนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้นะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ
เอออยู่นี่ล่ะ